สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD กีกี้เดฟนะคะ วันนี้วันกักตัววันที่ 13 ของกิกกี้แล้วนะคะ กิกกี้ก็ออกมาสูดอากาศนอกบ้านแล้วก็ หลังบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนอยู่เขาให้อยู่แต่ในบริเวณบ้านนะคะ ก็ อยู่ออกมาหลังบ้านแล้วก็มาดูผักนะคะ เพราะไม่ได้ออกมาเลย 14 กว่าวันนะ เอ้ย 13 วันนะคะ วันนี้ ก็อัปเดตอาการของตัวเองนะคะ เพราะว่าลุงเดฟหายไปแล้ว ตัวเองก็เฝ้าระวังว่าจะมีอาการทรุดลงหรือว่าอาการหนักลง หรือมีอาการแสดงออกของการเป็นโควิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีอาการไอ ไม่มีอาการไข้ขึ้น ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ ก็คือปลอดภัยดีแล้วค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ ส่งกำลังใจมาให้ทั้งทางคอมเมนต์และทาง ข้อความส่วนตัวนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ กิกกี้เดฟขอบคุณจริงๆนะคะ วันนี้ก็ จะ พามาชมสวนที่ไม่ได้ออกมานานแล้วมีต้นพริกแล้วก็ต้นมะนาวนะคะ แล้วก็มะเขือเทศว่าเขาอยู่ดีมีแหงไหม มาดูไปกับกิกกี้ค่ะ แล้วก็มาทำจิตใจให้แจ่มใสนะคะ ด้วยการชมผักผลไม้หรือว่าจะจิตใจเหี่ยวแห้งกว่าเดิมก็ไม่รู้ไปดูผักผลไม้กันค่ะ นี่นะคะทุกคนบ้านผักเอ้ามีแมลงวันในนี้ด้วยนะคะ ก็มาอัปเดตอาการของตัวเอง แล้วก็มาอัปเดตอาการผักไม่ได้ออกมาชมเขานานแล้ว เขาเป็นยังไงบ้าง มะนาวรู้สึกเติบโตสูงขึ้นเป็นคืบเลยนะคะ แต่ว่าผักที่แบบโดนอากาศเย็นเนาะก็แบบมี อาการร่อนแร่นะคะ ไม่น่ารอดนะคะ กิกกี้ได้มาเด็ดยอดมันทิ้งไปตั้งแต่ก่อนที่ จะ เป็นโควิดนะคะ ก็ไม่ได้ออกมาดูเขาอีกเลย แล้วก็อีตัวนี้นะคะ ก็ จะตายแล้วตัวแมลงตัวอะไรที่กินแมลงได้ค่ะ ผัก ต้นไม้ที่เขากินแมลงได้นะคะ ที่งับลงไปคล้ายๆหม้อข้าวหม้อลิงอะไรนะ <laughs> นั่นแหละไม่รู้เหมือนกัน มะเขือเทศก็นะคะ มีอยู่1ต้นก็มีอยู่1ลูก ไหนลูกเขาล่ะคะเนี่ยนะคะ มีอยู่1ลูกก็มาลอมาล่อไม่รอดนะคะทุกคน แล้วก็ ต้นขิง ขมิ้นต้นอันนี้ต้นขมิ้นนะคะ ไม่น่ารอดเหมือนกันนะคะ ตายหนีหนาว หนีหนาวตายไปเลย ปีนี้ไม่ได้เก็บไว้ในบ้านนะคะ ตายไปเลยนะคะ นี่ก็คือสวนผักของกิกกี้ค่ะ